โอเคฮะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาดูการ update อีกแล้ว แต่ว่าจะไม่ได้พูดที่ update ใน gta Online อย่างเดียวนะ จะมีอย่างอื่นมา update ด้วย เช่นเกมใหม่แล้วก็ DLC หน้าของใน gta Online เนี่ยมันจะเป็นอะไร ไม่เสียเวลานะ เข้าที่อย่างแรกก็คือของฟรีที่เขาแจกในโหมดออนไลน์นี้ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม gta Online ในสัปดาห์นี้เนี่ย ก็ล็อกอินเข้าไปก็จะมีสิทธิ์ได้รับแว่นเหมือนกับเป็น Night Vision นั่นแหละ ก็ถ้าถามว่า Night Vision ในเกมเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร ผมก็จะตอบว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอะเพราะว่าตอนกลางคืนในเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นจนแบบเรามองไม่เห็นอะไรเหมือนในพวกเกม horror อะไรอย่างงี้นะมันมันพอสว่างอยู่ เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเอาไว้สวยอย่างเดียวเนี่ยใส่ก็จะเท่แบบเป็นพวกหน่วยสวาทหน่วยเอ่ออะไรนะทอมแคนซี่อะไรนั่นนะก็เออตามนี้แหละ ก็เข้าไปรับฟรีได้ในร้านขายหน้ากากที่มันอยู่ตรงข้างๆชายหาดอะไรเนี่ยเราก็ไปรับไอ้หน้ากากสองอันนี้ได้ จริงๆ น่าจะมีเยอะกว่า สอง อันนี้นะ แต่เอาเป็นว่าเป็นหน้ากากประเภท Night Vision เนี่ยก็ลองไปดูได้ ส่วนของลดราคาในสัปดาห์นี้ก็มีน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อย่างแรกก็คือ High End Apartment หรือว่าเป็นบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราสามารถใช้เริ่มต้นทำ Heist ได้ ในสัปดาห์นี้นี่ก็มีโบนัสอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพูดถัดไปต่อจากนี้นะ ก็อันนี้จะลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเฉพาะหมวด High End นะ ผมก็จะแนะนำให้ซื้อ ถ้าเราจะซื้อบ้านเนี่ย ให้ซื้อ High End อย่างเดียวดีกว่า เพราะว่ามันเอาไว้ทำ Heist ได้ แล้วก็จะลดราคา แล้วก็ลดราคาของแต่งด้วยก็คือ Renovation อะไรเนี่ย แล้วก็ของลดราคาอย่างอื่นนะ ที่มีน่าสนใจก็ผมจะแนะนำอันนี้ Body Armor ก็จะเป็นชุดเกราะทั่วไปเนี่ยที่เราซื้อในร้านปืนนะ ก็จะลดราคาครึ่งหนึ่ง มันราคาไม่ได้สูงมาก แต่ว่าถ้าใครทำ Heist ทำอะไรเนี่ย แนะนำให้ซื้ออัดไปตุนไว้เยอะๆเลย ถ้าคนเวลต่ำหน่อยก็จะยังซื้อได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าถ้าเรายิ่งเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆเวลสูงแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะเก็บได้เยอะขึ้นประมาณนี้ พวกชุดเกราะพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอาวุธทุกประเภทเลยในร้านปืนนะ อาวุธในร้านปืนมันจะลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง ถ้าที่ผมแนะนำให้ซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกปืนเอเลี่ยนอะไรเงี้ยที่มันราคาแพงๆนะ ตอนลดราคามันจะมันจะคุ้มดี เพราะว่าราคามันสูง พอมันลดมันก็ลดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วการใช้งานมันก็ค่อนข้างดีด้วย ก็ลองไปดูได้นะสำหรับพวกอาวุธ ก็มาดูพวกยานพาหนะกันบ้างดีกว่านะสำหรับที่ผมแนะนำก็มีอันนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตไฮดราอันนี้เนี่ยบางคนซื้อมาแล้วหาไม่เจอนะ เราเราต้องเอ่อเข้าไปโทรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรหาเพกาซัสมันก็จะมีเครื่องบินไฮดราให้เราให้เราเลือกมา สมมติว่าบางคนมีที่เก็บเครื่องบินแล้วก็คือไอ้ที่เก็บไอ้เออไปลงเก็บเครื่องบินอะไรนะ ผมลืมชื่อเออ hangar hangar เออถ้าเรามี hangar แล้วเนี่ยบางทีเราซื้อมาปุ๊บมันจะไม่ได้อยู่ใน hangar นะ เราต้องโทรเรียกเพกาซัสก่อนอย่างที่ผมบอก พอโทรเรียกเพกาซัสมาแล้ว แล้วก็ขับไอ้ไอ้เครื่องบินลำนั้นน่ะเข้าไปจอดใน hangar อีกทีนึง มันถึงจะ save แล้วก็มันถึงจะจอดในโรงเก็บเครื่องบินให้เรา เพราะงั้นเนี่ยก็ ลองโทรหาเพกาซัสนะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยซื้อมาแล้วทำไมมันมันอยู่ไหนมันหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยส่วนรถคันอื่นๆนะพวกรถก็จะมีอันนี้ Insurgent ที่ผมแนะนำมันจะเป็นรถแบบกันระเบิดได้นะมันก็เอาไว้ขับในพวก Public Session อะไรอย่างงี้ดีอยู่เหมือนกันลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้คารินคุรุมะหุ้มเกาะตอนแรกๆที่มันออกมาเนี่ยมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะมันก็มันก็แบบกันกระสุนพวก เอ็น พี ซี พวกอะไรอย่างงี้ได้ดีแต่ว่าหลังๆที่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้รถอะไรก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ะ ก็แบบเน้นหลบกระสุนเอาถึงเราอยู่ในรถอะไรเงี้ยพักหลังๆผมก็ใช้รถสปอร์ตรถอะไรอย่างเงี้ยที่ผมซื้อมาตุนเอาไว้แล้วแบบไม่ค่อยได้ใช้ผมก็แบบไม่ได้ใช้ไอ้คารินคุรุมะหุ้มเกาะอะไรเท่าไหร่แล้วแต่ว่าใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อดูได้คันนี้นี่มันไม่ได้แย่นะเรื่องการใช้งานอ่ะอันนี้ก็คือของฟรีอีกอย่างนึงก็คือไอ้เสื้อสีขาวนะผมคิดว่าคงจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับเป็นเสื้อสีขาวธรรมดาแล้วก็มีตัวอักษรมาติดเหมือนเป็น JPEG โง่ๆนะเพราะงั้นก็ไม่รู้ดิสำหรับโบนัสเงินคูณสองในสัปดาห์นี้นี่น่าสนใจมากก็คือจะคูณสองเงินในภารกิจ Heist แรกสุดในเกมหรือว่า Heist Lester ก็เราสามารถเริ่มทำได้โดยการไปซื้อ High End Apartment ที่มันลดราคาอยู่ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็น combo ที่ดีมากเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่มี Heist ดำน้ำหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนั่นแหละที่แบบเงินยังไม่เยอะก็ไปซื้อ High End มาแล้วก็เอามาทำ Heist Lester นี้แล้วก็ยังมีโบนัสพิเศษสำหรับคนที่ทำครบจบทุก Heist ในไอไอ Heist Lester อันเนี้ยแบบครบจนถึง Pacific Standard Job แล้วก็เสร็จ Final เลยนะก็จะได้รับโบนัสเงินในเกม ห้าแสน มันก็ไม่เยอะไม่น้อยอ่ะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบผมแนะนำเฉพาะคนที่มีเพื่อนเท่านั้นแหละนะเล่นตั้งแต่รุ่นไอ้ไฮอันแรกสุดยันไฮอันสุดท้ายเลยอันนั้นอ่ะแบบว่าจับกลุ่มกันแล้วก็เล่นด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบถึงจะดีเพราะว่าถ้าไปเล่นกับพวก random หรือว่าคนแปลกหน้านี่มันก็จะอีกอารมณ์นึงมันจะไม่ค่อยสนุกเท่ากับถ้าเราเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้แบบว่าแต่แบบถ้าเพื่อนมันตายเราก็จะได้แบบด่าเพื่อนได้แล้วก็แบบหัวร้อนไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า heist นี้นี่จะมีความปวดหัวอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันจะมันจะมันจะโทษกันไปกันมามันก็จะแบบไม่สนุกเท่าไหร่ประมาณนี้แหละก็ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยผมแนะนำเลย heist แม่งค่อนข้างยากแล้วก็สนุกอ่ะมันยากแบบสนุกนะเพราะงั้นไปลองเล่นดูแล้วก็คนที่เล่น heist แรกสุดของ Heist Lester จบเนี่ยหรือว่าที่มันชื่อว่า Frieza Job ก็จะได้รับลายของรถคันนี้นะก็คือ Ubermosh Cypher มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะมันแค่สวยแล้วก็หายากถ้าเกิดว่าเรามีรถคันนี้แล้วก็อยากจะอวดลายที่หายากแบบไม่มีใครหาซื้อได้ก็ไปเล่น Heist Frieza Job เฉพาะในสัปดาห์นี้นะพอเล่นเสร็จแล้วของจะเข้าตัวละครเราภายใน สองสาม วันประมาณนี้ส่วนโบนัสเงินที่เหลือผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะไปอย่างว่องไวก็คือเนี่ยเป็นพวกโหมด Adversary Motor Wars อะไรอย่างนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีธุรกิจหรืออะไรก็กดเข้าไปเล่นได้ง่ายๆตอนที่เราแบบเข้าเข้าเกมมาแล้วก็อยู่ตรงหน้าเมนูนะมันก็จะมีปุ่มให้กดเลยก็เข้าไปเล่นดูแล้วก็มีโบนัสเงินคูณสองสำหรับไอ้ภารกิจในอู่รถสำหรับคนที่มีอู่รถก็คงจะดีแหละแต่ว่ามันแบบมันได้เงินน้อยอยู่นะถึงจะมีโบนัสเงินคูณสองก็จริงก็จะมีภารกิจที่ให้เราไปแต่งรถของลูกค้าแล้วก็เอารถไปส่งประมาณนั้นน่ะก็ แล้วก็มีไอ้ภารกิจที่ไปขโมยรถ Exotic ที่มันจะจอดอยู่ตาม map อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นไอ้สองภารกิจเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโบนัสเงินคูณสองไอ้ภารกิจบนกระดานขาวอะไรนั่นน่ะถึงจะดีกว่านะแต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่มีเพราะงั้นก็ข้ามข้ามไปแล้วมาดูความเป็นไปได้ของ DLC ใหม่ในเกม gta Online นะว่า DLC หน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงกันเยอะนะสำหรับ Doctor Dre คนนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักหรือว่าคนที่เอ่ออายุอายุยังไม่เยอะหรืออะไรเงี้ยแบบยังเป็นวัยรุ่น TikTok อยู่ก็อาจจะไม่รู้จักนะเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นคนทำเพลงทำเพลงแรปอะไรเงี้ยแบบระดับตำนานเลยเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมในเกม gta Online ด้วยแต่เรายังไม่รู้นะว่าจะส่วนร่วมขนาดไหนถ้าเกิดว่าดูใน update ครั้งก่อนๆเนี่ยเขาก็เคยมีการปรากฏตัวมาแล้วอย่างเช่นคาโยปริโกอันนี้นะในรูปนี้ก็จะมีโปรดิวเซอร์คนอื่นด้วยอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาดังอยู่เหมือนกันทั้งสามคนเนี่ยนะก็เหมือนกับในในไอ update คาโยปริโกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเขากำลังจะไปเกาะปโยคาริโกเหมือนกับเราแต่แบบเกิดบังเอิญว่าเขาโดนขโมยของโดนขโมยแฟลชไดรฟ์หรือว่าไอ้แบบที่เก็บข้อมูลที่เป็นเพลงใหม่ของเขาเนี่ยโดนโจรปล้นไปเขาก็เลยไปเกาะคาโยกับเราไม่ได้นะก็เลยกลายเป็นว่าเขาหายตัวไปทีนี้เนี่ยใน DLC หน้าเนี่ยคนเขาก็เลยเดาว่าเอ้ยแสดงว่าเราต้องไปแบบไปทำ quest กับ Doctor Dre ไปไปปล้นหรืออะไรอย่างงี้แน่ๆเลยนะหรือความเป็นได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ใช่ quest ไม่ใช่อะไรเลยอาจจะเป็นเพลงใหม่ในสถานีวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบว่าความเป็นไปได้มันมันมันเยอะมากๆโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย Rockstar มันยังไม่ได้บอกอะไรเราทั้งนั้นแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขามีโมเดลตัวของ Doctor Dre ในเกม gta Online แล้วผมก็เดาว่าเอ้ยมันต้องเป็น quest อาจจะไม่ใช่ Heist อาจจะเป็นธุรกิจหรืออะไรแบบนี้ซะมากกว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมี เอ็น พี ซี ของ Doctor Dre อยู่เพราะงั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นแค่เพลงในวิทยุนี่ต่ำมากๆเลยนะมันต้องเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างลงทุนค่อนข้างอลังการนิดนึงอะไรเนาะแล้วก็มาดูรูปนี้นะอันนี้คือทีมงานของ Rockstar ในทางด้านขวาคนนี้แล้วก็คนนี้คือ Doctor Dre เหมือนกับว่าเขามาทำงานร่วมกันอันนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรกันแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยที่ผมเดานะอาจจะเป็นการให้เสียงพากย์ตัวละคร เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยเวลาเราเล่นใน Heist ก็จะมี เอ็น พี ซี ที่มันพากย์แบบมันคอยพูดแทนเราอ่ะเพราะว่าตัวละครใน gta Online ของเรามันเป็นใบ้ตัวละครพวก เอ็น พี ซี มันก็จะพูดแทนเราอะไรประมาณนี้เขาอาจจะมาอัดแบบว่าผมก็ไม่รู้ดิอาจจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่า Heist หรือธุรกิจอะไรประมาณนี้แหละ Doctor Dre เขาก็เลยแบบว่าเออนี่ไงมาให้เสียงอะไรประมาณนี้กับพวกทีมงานของ Rockstar Game นะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นอะไรโดยสำหรับการอัปเดต DLC ใหม่เนี่ยมันยังไม่มีใครรู้แหละว่ามันจะออกมาตอนไหนแต่ที่จะให้ผมเดานะก็คงจะไม่เกินสิ้นปีเนี้ยในเดือนธันวาคมอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าในเดือนเนี่ยมันมีเกมใหม่ไอ้ gta Trilogy ที่เป็นสามภาคเก่ามามัดรวมกันนะมันมีเกมใหม่อันนั้นออกมาแล้วเพราะงั้นเนี่ย Rockstar เขาก็เลยบอกว่า แบบจะพักเรื่อง gta Online ไปก่อน เพราะแบบอยากอยากจะให้ไปขายเกมใหม่ซะมากกว่า อารมณ์ประมาณนี้แหละ พอกระแสเกมใหม่มันเริ่มซาซาลงแล้วเนี่ย ในเดือนธันวาคมอะไรเงี้ยเขาถึงจะมาประกาศเรื่อง ดี แอล ซี ใหม่หรืออะไรอย่างงี้ซะมากกว่า หรือไม่ก็รออีกทีปีหน้าไปเลย แต่ที่เราไม่ต้องรอถึงปีหน้าเนี่ยก็คือนี่นะ เกมใหม่ gta The Trilogy Definitive Edition ผมจะให้ดูใน store ของ Microsoft มันมีรูปภาพใหม่มานะ ที่เขาจะเอ่อลงให้กับ Xbox ก็จะเป็นหน้าของเกมเอ gta The Trilogy นี่แหละ ก็จะมีรูปอันนี้ ก็อันนี้เป็นรูปใหม่นะก็จะเห็นว่าเป็นทอมมี่อยู่ใน Vice City นะ แล้วก็จะเห็นแสงเห็น texture ต่างๆของเกมที่มันเปลี่ยนไปในเวอร์ชันใหม่นี้ อันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครรู้แหละว่าเขาปั้นว่าเขาทำให้รูปมันสวยหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ใช่ gameplay นะ มันเป็นรูปที่เขาเอามาโชว์ในหน้าร้านค้า พอเป็นรูปที่เขาเอามาโปรโมทอะไรเงี้ย มันก็มันก็ปั้นได้ มันก็ทำให้ fake ได้นะ ก็อันนี้เป็นภาค San Andreas ก็จะเห็นว่าเนี่ยรายละเอียดที่ผมจะให้โฟกัสก็คือพวกต้นไม้พวกอะไรเงี้ย เราจะเห็นใบไม้เห็นกิ่งไม้ที่มันแบบว่าชัดมากๆอ่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชัน original เนี่ยไม่มีทางที่มันจะสวยขนาดนี้นะ อันนี้คือแบบว่ามันเหมือนลง mod เลยว่างั้นเถอะที่มีคนติเยอะมากที่สุดก็คือโมเดลตัวละครอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่า ซี เจ เขารูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่า แบบมันดูไม่ original เลยมันดู เอช ดี แล้วมันดูแปลกๆนะ อย่างเช่นแบบ Big Smoke อะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบน่ารักดูแบบผิวเนียนๆขึ้นนะ มันก็ให้อารมณ์แปลกๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็พวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันดูเหมือนกับว่าเป็นดินน้ำมันเป็นแบบมันแบบแปลกๆอะว่างั้นเถอะถ้าให้พูดโดยรวม ก็ยังไม่รู้นะว่าอารมณ์ตอนที่เราเล่นจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะ ก็รอดูผม stream ก็ได้ในวันที่เกมมันออกก็คือวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด นี้แหละ นี่ก็เป็นรูปใหม่ใน San Andreas นะ ที่มันยังดูเก่าๆอยู่ก็คือไฟเนี่ย ถ้าใครเคยเล่น San Andreas ก็คือไฟมันจะจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้นะ ก็คืออืมมันจะดูตลกๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกมเก่าแล้ว ในเวอร์ชันใหม่ก็ยังดูตลกอยู่เหมือนกัน มันก็คือเนี่ยเป็นแบบเออมันเป็นพุ่มไม้ขึ้นมานะ แต่รายละเอียดอื่นๆก็เนี่ยอย่างเช่นแสงอย่างเงี้ย แสงดูเท่มากนะ ในภาคเก่ามันไม่เท่ขนาดนี้ มันไม่ มันไม่ได้มีเงาอะไรชัดขนาดนี้ ผมก็รู้สึกน่าสนใจแล้ว มันเหมือนเกม gta ภาคห้าลง mod อะไรเงี้ย ผมก็ถ้าผมคิดว่าถ้าผมจะเล่นเนี่ย ผมคงจะเล่นภาค San Andreas ก่อนนะ แต่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะ ว่าจะให้ผมเล่นภาคไหนก่อนตอนที่ผม live stream ผมก็ตัดสินใจไม่ได้เหมือนกัน มีระหว่าง San Andreas กับภาคสามอ่ะ เพราะว่าภาคสามมันภาคเก่าสุดนะ อันนี้อันนี้คือภาคสามนะ อยู่ในเมือง Vice City มันจะเป็นภาคที่เก่าที่สุดในบรรดาทุกภาคและส่วนภาค San Andreas ก็จะเป็นภาคใหม่สุด ช่วยๆกันแนะนำหน่อยนะ คอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็อยากให้ update แบบนี้อีก แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนที่มันมี update ใหม่แล้ว หรือไม่ก็ตอนที่เกมใหม่มันเข้ามาแล้วแหละ เพราะงั้นก็ไปก่อนแล้ว ตอนนี้บ๊ายบาย